ดอกนี่นะ ปาด ดอกเดียว เห็นอีกอยู่ นี่ อึบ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  อึบเอาโอ้ย เสียงคักเสียงแน่
ฟ้าหนาวเย็น แต่เราไม่หวั่น ผ่านคืนหนาวนี้ ด้วยกันเรื่อยไป ฟ้าหนาวเย็น แต่เรา ใจ รักเรายังอยู่
สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่นี่กะพามาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้อง ตอนนี้กับฝน ฝนลิ้นแสะแสะ ฟ้าเป็นครึมครึมเนาะพี่น้อง แนมอาจจะบ่ค่อยเห็นเห็ดซ้ำใดเนาะพี่น้อง แต่ว่า แม่นี่กะ ตามมาเสาะแสวงหาคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องมาเสาะหาเห็ดเนาะพี่น้อง จ้ะ นี่ ฝนกำลังลิ่น ไปจ้ะพี่น้องไปหาเห็ดกันว่ามื้อนี้สิมีเห็ดหยังให้เก็บแน่หลังจากที่ฝนตก ฝนตกมาแต่ว่าแดดพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยเด้อกระตา วางกระตาไว้อีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวจัง ถือถือไปเอากระตาเนาะ พอดียางมามุมนี่มาเห็นก็เลยเออ นี่เท่าแล้วเน่าแล้วปล่อย เดี๋ยว เอาไป ตัดขา พี่น้อง อึบ ว่าเห็นตรงนี้อ่ะ นี่ นี่ กำลังดุนมอดขึ้นมาเนี่ย โอ้ยขาบ่ได้ แล้วก็นี่อึ๊บเดี๋ยว เห็นบ่เห็นสีเหลืองแวบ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  นี่ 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 อุ้ยอุ้ยน้ำปัก อืม อืม อึ๊บอืมนี่ เดี๋ยวค่อยๆเปิดนะพี่น้อง เซอร์ไพรส์ <laughs> อึ๊บ นี่ อึ๊บ อืม อันนี้ นี่ดอกน้อย อึ๊บนี่ ค่อยๆเดี๋ยวเขาสิเละ อืม เห็ดเขาก็ฮู้หม่องเกิดเนาะเกิดหม่องคนบ่แบบ บ่ย่างมานะพี่น้อง คนอื่นก็สิบ่ย่างมาดอกแต่ว่าแม่ Nid เคยเจอหม่องนี้ก็เลย เข้ามาสำรวจเบิ่ง แล้วก็ต้องเบิ่งดีๆเพราะว่าอยู่ใต้มอดใต้ใบไม้แนมแทบจะบ่เห็นนะพี่น้อง บางคนก็เขาบ่มาเขาบ่ค่อยเข้ามาตรงนี้หรอก เขาว่ามันหกเนาะ ถ้ายิ่งอัน ใบไม้แฉะแฉะเปียกๆจังซี้เขาก็บ่ค่อยเข้ามาแล้ว เขาย้านจืน มันจืน นี่ เห็นอีกแล้วเห็นเห็นอยู่มุมนั่น อื้อหือพี่น้อง ตอนแรกว่าเห็นดอกเดียวเด้ อึ๊บ เนี่ย เดี๋ยวต้องถอนถอนออกแล้วไปตัดขาข้างนอกเนาะ มัน โอ้ยใบอันนี้ เออ ถอนออกถอนออกแล้วไปตัดขาข้างนอกเอา กับข้างในอีกสองสามดอกนะทั้งผุ่น นี่ อันนี้สี่ดอก อึ๊บมาเหมือนบ่มันสิเละ นี่ นี่ อุ๊ย นี่ เดี๋ยวเอาไปกองไว้ก่อน แล้วก็อีกหมองนี่หมองนี่หมองนี่ นี่ อึ๊บ ค่อยๆกล่อง นี่ มีสองดอก อึ๊บ เอ้ยนี่ เดี๋ยวไปค่อย ค่อยตัดเออ ขากัน สิบดอก นางตัดขาดีๆก่อนพี่น้อง เพราะว่า คลิปนั่น มีอ่าคนมาคอมเมนต์ว่าแม่นิดบ่พกมีดเข้าป่าหาเห็ดเนาะ แม่นิดก็พกอยู่ได้ล่ะ อยู่แต่ว่า มันติดนิสัย <laughs> เนาะมันติดนิสัยในการแบบ เห็นดอกสองดอกเสียขี้คร้านขี้คร้านเอามีด ขี้คร้านหามีดนั่นนะพี่น้องก็เลยใส่อันเล็บจิกจิกแจ๊ะจิกแจ๊ะนั่นนะ มันเป็นความติด เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ย้านเล็บดำบ่ว่าซั่น <laughs> ก็ดำอยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่า บางเทื่อ ก็เอาอัน น้ำบักนาวแหม ล้างเอา กับอีกอย่างหนึ่งบ่ค่อยมัก ใส่ถุงมือเก็บเห็ดนำ เพราะว่ามันบ่ถนัดมันเคียง เพราะว่ามันเฮ็ดคลิปอะเนาะ ขี้คร้านเที่ยวถอดถุงมือเพราะว่า มันสัมผัสจอโทรศัพท์บ่ได้นะพี่น้องมันก็ต้องมาค่อยค่อยถอดถุงมืออีหยังสินะ นั่นล่ะ ก็เลยบ่มักใส่ ก็คิดว่าถ้าเออเล็บดำเดี๋ยวก็จังล้างเอาก็ได้อิหยังซี้นะ หรือมือดำเสียเพียงแต่เฮาบ่ไปสัมผัสเห็ดที่เฮาบ่มั่นใจอ่ะมันเบื่อเห็ดเบื่อหรือเห็ดกินบ่ได้อิหยังซี้เนาะเฮาเพียงแค่บ่ใส่มือเปล่าเฮาไปสัมผัสเขาเท่านั้นค่ะพี่น้องเอาไม้งี้เคลียร์เคลียร์เอาจั่งซี้นะไปไปต่อจ้ะพี่น้องนี่หนึ่งดอกเห็นบ่อึ๊บอืมเกือบเฒ่าแก่ชราแล้วแนมบ่เห็นเขาอืมแล้วก็นี่อีกดอกนึงนี่ปกขึ้นไว้เพื่อเขาจะได้ออกอีกนี่ปาดดอกนี่นะปาดดอกเดียวเห็นอีกอยู่อืมพี่น้องเอาดอกหน่อยก่อนนี่นี่เขาไม่ได้ยืนเด่นเป็นสง่าให้เฮาเห็นได้พี่น้องเสียงคักเสียงแน่เนี่ยเนี่ยนี่อุ๊บเอาโอ้ยเสียงคักเสียงแน่อุ้ยผิดด้านเราหาตามมุมนี่แหละเห็นแล้วเหลืองเหลืองแวบแวบเบิ้งสองดอกเนี่ยพี่เดี๋ยวเห็นแวบแวบแล้วดอกนึงพี่น้องเก็บแม่นบ่เห็นได้นี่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  แล้วก็อันนี้ อันนี้ส่งสิดอกใหญ่อยู่ค่อยๆก่อนเด้อ นี่ สองดอก เห็ดเผิ่งหวานมาท่านพออยู่พี่น้อง เป็นหยัง เขาเก็บมันปูก่อน ต้นเดือนหน้าอาจจะมาแล้วล่ะ นี่ก็วันที่เท่าใดแล้วสิบห้า สิบห้ากรกฎาคม เข้มๆอยู่ ลองเบิ่งดู โอเค ดอกนี้ยังได้อยู่ นี่ เจอสองดอก แต่ว่าดอกนี้เอาได้พี่น้อง ยังเต็งอยู่ นี่ เคาะป๊อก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 นี่ เต็งตึงอยู่ ได้ เบิ่งดอกนี้สิได้บ่ นี่ ได้อยู่ หัวยังปอกๆอยู่เลยพี่น้อง นี่ นี่ อึ๊บ โอ้ย ดอกใหญ่ๆเลยจ้า ไว้นี่ก่อนแล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง เบิ่งขาหด แล้วก็เดี๋ยวสิไปเก็บดอกน้อยๆ บ่ต้องถ่ายหรอกเนาะพี่น้องเสียเวลา เสียเวลาในการชมเดี๋ยว เมย์เก็บดอกน้อยๆแถวนี้กัน เบิ่งพี่น้อง นี่ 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 แล้วก็นี่ นี่ เฮ้ยเก็บเก็บเก็บค่ะเก็บโอ้ย นี่เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจังไปตัดขา เพราะว่ามันเอ่อเขาจะอยู่อ่ะ ตรงเนอะโนนไหม นี่ อึบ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  นี่ นี่ ตามไต่มอดจังสิ โอ้ย โอ้ยขาหักเอ้า นี่ นี่ กองไว้ก่อน มีประมาณเติบอยู่พี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้ อืม อืม นี่ ตรงนี้ได้ย่างมาจากเทียบ่น้อนี่ อืม ขา เสียดายเอาโหลดกรุบกรุบ แล้วก็นี่ ขอบคุณธรรมชาติ ขอบคุณป่า ธรรมชาติสวยงามเสมอไป นี่ นี่อยู่ใต้ขอน แล้วก็นี่ใต้เฟิร์น บ่สังเกตก็บ่เห็นเด้ เดี๋ยวดอกจะแตกต้องค่อยๆ ไปต่อจ้าเห็นอีก สี่ดอก อุ้ย ขาหัก เสียดาย อืม อืม พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ส่ำนี่ล่ะค่ะ นี่ นี่ ดอกใหญ่ๆ อืม อืม จ้ะพี่น้อง อุ้ย อืมพี่น้อง มื้อนี้ มื้อนี้ได้ส่ำนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง คลิปเก็บเห็ดมื้อนี้ ก็ได้แค่ มันปู แล้วก็ ผึ้งขาลาย แล้วก็เห็ดอ่า หนังไก่จ้ะ พี่น้องแต่ที่ที่เป็นอ่าที่ได้หลายที่สุดก็คือ เห็ดมันปูนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ ดอกใหญ่ดอก นี่ได้ส่ำนี่ จ้ะพี่น้องคลิปนี้แม่นี่ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งให้แม่นิดนำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ใจ รักเรายัง